สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ในแมป ที่ผมว่าเล่นมั่วนะฮะ ผมเล่นแล้วว่า ได้ไปสำรวจแมปมาว่า ผมว่าแบบมันยากตรง เออถ้ำน่ะ ถ้ำมันแคบมากทางมันแคบครับ เออยังมีสะพานสายอ่ะ ผมพาไปดูคล้ายๆแบบนี้ครับ แบบที่ วิ่งอยู่ตรงเนี้ยครับ แล้วมีรูปหน้าไม่มีรูปหน้ายิ้มนะ ไปต่อต่อกันเลย มีแปรด้วยฮะ ผมบีบให้ดู ไม่สมจริงอ่ะ สะพานที่ผมว่าคือสะพานอันนี้ครับ ทางแคบมาก ผมผ่านได้ครึ่งทางนะ ผมอาจจะบอกไม่หมดนะฮะในคลิปนี้ ดูทางมันโค้งเนาะ ถ้าตรงๆอีก พอดีผมจะทางได้กว่านี้ถ้าทางตรงอ้า เมื่อกี้ผมทำอะไรผมแหกโค้งเหรอ เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นฮะ นี่คือกิโลเมตรใช่ไหม พอผมอยู่ตอนนี้มันหกสิบเอ็ดใช่ไหม พอผมไม่ อยู่ตรงนี้ กิโลมาขึ้นอะไร ว่ารถผมแรงอ่ะ แต่ห้ามแรงตรงสะพานนั่นนะ อันนี้รถผมครับ ว่าทางเขาแอดเวนเจอร์มากเลยอ่ะขนาดวิ่งยังตกได้เลย อ่ะ คน ผมจะพอดีผมจะลองเบียดมาตรงนี้ ผมจะลองเบียด อ๋อ อ๋อรักษาสุขภาพแล้วเขาบอกว่า รักษาสุขภาพ อ่าเขาบอกว่ารักษาสุขภาพ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกแล้วเขาก็ไปไปต่อล้อติดอะไร เจ้าอย่างนี้ ก็แซงที่ มือใหม่หัดเล่น มือใหม่หัดเล่น เทสแมปแล้วนะ แมปมันอะ เอิม เขาเรียกว่ามีหลายอย่างเลยมีหลายด่านนะ ด่านแรกก็ผ่านมาที่เรียบร้อยด่านที่สอง สะพานแดง สะพานแดงใช่ไหมอันนี้ผมต้องใช้สมาธิแหละ เพราะว่าทางเลือกมันง่ายๆจะตายแต่ว่าผมเล่นกี่รอบในที่ผมรออะ รอบผมตกครับรอบผมตกผมเลยไปต่อไม่ได้ครับ ถ้าทางลำตรง ฟ้าน่ามันจะ มันจะตรงเนี้ย ผมเผลอกดคันเร่งไม่ใช่ดิผมเผลอกดถอยหลังอันนี้อันนี้ตั้งใจเองอันนี้ตั้งใจเอง ใครจะไป ใครจะไปนี่ ผิดอะไรอ่ะใครจะไป respawn ใหม่เลย มันไม่ขยับ เออ ที่สุดที่ แล้วมา ก่อนนะ มาก่อนเพื่อนคนที่มันไม่เอามันเอาอยู่เรื่อยเลย วันเนี้ยคนคนที่อยู่ข้างหลังกระสอบมันเนี่ยมันจะเอาอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ตั้งแต่แรกผมคิดว่าทางออกมันมีทางเดียวใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือ ทำไมไม่มาตรงเนี้ยมันเร็วกว่า มีป้ายรูปหน้ายิ้มนะฮะ ทำไมเหมือน safe zone อะฮะไม่ใช่ safe zone นี่ checkpoint checkpoint แต่มันก็ไม่ save ไว้ตรงนั้นเลยอะมันก็ไปกลับที่เดิมอยู่ดีอะที่ล็อบบี้อะ ใครไม่รู้จักล็อบบี้คือแสดงว่าไม่เคยไปโรงแรมนะ ผมว่าแบบโรงแรมอะได้ไปกันทุกคนนะ ที่อยู่ช่องผมอยู่ก็ได้ไปโรงแรม แต่ว่าโรงแรมที่ไหนอะ ก็คอมเมนต์มาได้ในคลิปที่ผมทำให้ดูเที่ยวอะครับมีคลิป ก่อช้าง โรงแรมพาราไดซ์ประมาณเนี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปเที่ยวผมทำมากี่คลิปแหละ ผมจำได้แต่เกาะช้างพาราไดซ์อะครับ ความจำอาจจะสั้นมั้ง ผมไม่ได้ความจำสั้นนะ อ้า Respawn ใหม่เลยล้อติดแบบนี้แหละ ล้อร่วงอ่ะ ข้อเสียของแบบนี้คือถ้าล้อร่วงอ่ะ ต้องกลับไปเกิดใหม่ หรือ respawn โชคดีที่มี respawn ให้ด้วยถ้าไม่มีนี่ เรา reset ตัวไม่ได้อ่ะเอิมผมว่า ปิด ถ้าไม่มี ผมว่าปิดแบบนี้เลยอ่ะ อืม ผมก็จะสามารถสะพานแดงใช่ไหม สะพานแดงที่ผมพาที่ผม ล้อตกแกที่ผมพามาดู แบบสะพานทรายที่อยู่ตรง เนี้ยที่ผมขับอยู่ที่มีหน้ายิ้มฮะ ผมจะเอาเบียบ checkpoint ดู ว่าใช่ checkpoint จริงหรือ checkpoint ปลอม แล้วรถผมมันติดอะไรเนี่ย เอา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  ชน ผมอยากรู้ว่าที่ checkpoint เหลืออะไร เห็นเหยียบได้เลย แสดงว่า checkpoint ปลอม แล้วคันนี้มันชอบติด bug ติด bug เดินหน้าไม่ได้แต่ถอยหลังก่อนแล้วเดินหน้าฮะ ใครที่เป็นเหมือนผมต้องถอยหลัง เออรถคว่ำ คว่ำ เออ ตกสองครั้งเลย ง่ายจะตาย ใช่ไหมเพื่อนๆ ใครใครคิดว่า map นี้มัน adventure อะไรง่ายคอมเมนต์มาใครคิดว่า map นี้ adventure อะไรยากคอมเมนต์มานะ ช่วงนี้แหละมันไม่ตกมันไม่ตก เร่งความเร็วหน่อยเร่งความเร็วหน่อย นี่นี่ เร่งความเร็วเร่งความเร็วใครเคยเล่น Identity Thief ครับ เอิมผมเล่น ผมจำได้ว่ามันจะมีแผ่นแผ่นอันนี้อยู่นะ ใครที่ชิน Identity Thief แบบนั้นอ่ะ ก็ลองหามาเล่นแบบนี้ดูนะที่ ห้าพัน เมตรอ่ะผมยังไม่เคยไปถึง ห้าพัน เมตรเลย ผมชอบตายก่อนนะคะ ตอนนี้อันนี้ผมรอเล่นอะไรง่าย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 รอผมไม่ติดเลยครั้งเดียว ผมพูดจริงอันเนี้ยที่ผมว่ามันยาก พอซูมไกลๆเหมือนมันจะง่ายใช่ไหมครับ แต่ ยากค่ะ เฮ้ย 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 ถ้างั้นไม่อยู่ทางเดียวคือแหกโค้งแล้วตกไปเลย เย้ ผมขอ ผ่านให้ได้ก่อนนะฮะเพราะถึงสภาพผมจะมาใหม่นะฮะ กลับมาใหม่เลยนะครับผมรู้แล้วว่าต้องไปทางไหน นะฮะแล้วผมก็ อันนี้แล้วนะฮะ มาดูกันว่า ผม จะตกแบบอ้าเปล่าผมว่าข้าแล้วไม่ตกแต่ข้าเนี้ยตกชัวร์ checkpoint checkpoint นี่ checkpoint อะ checkpoint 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 ยังไงอะ อืม ถึงห้าพันเมตรแล้วนะ อืม อืม ผมไม่เคยถึงห้าพันเมตรของแต่ละ map ที่ลงท้ายด้วยคำว่าทริปครับ นอกจาก Atlantic Trip แล้ว The Long Drive แล้ว ผมก็ยังไม่ถึงห้าพันเมตร แล้ว map นี้นี่แหละที่ผมจะได้ถึง หนึ่งพันเมตร จะทำคลิปนี้ถึงหนึ่งพันเมตรเลยไหม ที่ผมผ่านมามันจะ มันง่ายมากแล้วผมก็ล้อติดไปนิดนึงค่ะแต่ว่าประเด็นคือรถ กลับมาได้แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ผมจะตกประประเด็นคือผมจะตก ผมต้องใช้สมาธิค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ คุยกันได้แต่ตรงนั้นอะ ผมจะไม่คุยตรงนั้นนะ จะทำแบบไม่คุยตรงนั้น เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิผมมาก ที่ผมผ่านมาแบบนึงจากคือแบบเนี้ย แต่หน้ายิ้มมาน้ำผมก็นึกว่า checkpoint ตรงห้าพันเมตรที่ผมผ่านมาให้ดูแล้วอ่ะ มันเขียนว่า checkpoint แต่ว่าดิมหน้ายิ้มมันนี้ไม่ใช่ checkpoint เข้าใจแล้ว ตั้งแต่แรกผมเข้าใจว่าเป็น checkpoint จะได้เหยียบได้เอาไว้ก่อนเผื่อตายค่ะ เออเลยแบบ มา สิบมารถความ ใครอยากเป็นราชาแห่งซิกมาคอมเมนต์มาได้คนเดียวเดี๋ยวจะพูดคำว่าไก่ตลอดเวลา ถ้าจะคอมเมนต์อะไรใส่ผมก็ต้องห้ามพิมพ์อีโมจิต้องพิมพ์แต่คำว่าไก่ เย้ ตุเย่ มันอยู่กี่นาทีเนาะ เอ้า มันกดขึ้นมาทำไม แล้วอันนั้นมันบังผมทำไมผมออกไม่ได้ เนี่ย คนต่อแถว แซงคิวเขาไปเลย เสียตังค์นะคุณคุณเสียตังค์หนึ่งล้านบาทนะคุณ อ้าวอ้าวอ้าวนี่มันขี้โกง ขี้โกงคนขี้โกงเด็กขี้โกง ผมเจอเด็กขี้โกงอ่ะว่า มันความรถ แล้วรถมันก็ปลิวไปไกลเลย เด็กขี้โกงจัด ขี้โกงมาก ใครอ่ะ ใครอ่ะ ว่ามันเอาเราอยู่เรื่อยเลย จ้องจะแฮก เจอ อืม อืมรู้จักแอปลวง fake news ไหมฮะ แอปลวง fake news อะแอปลวง fake news ฮะ อันนี้ก็ fake news ใครมันโปรเนี่ย ใครมันโปรเนี่ย ใครมันโปรผมขอย้ายเซิร์ฟเวอร์นะ มันโปรอ่ะ เข้าใจไหม ว่ามันโปร ฟรี ผมดูแล้วว่ามันฟรีจริง อืม อืม นะผมได้เซิร์ฟเวอร์มาแล้ว นาทีสิบแปดนาทีสิบเจ็ดวินี้ไม่ต้องตกใจผมเล่นมาเมื่อวานด่านิดนึงครับ ไม่ต้องตกใจนะ รวมกับวันนี้ด้วย แบบมัน แอดเวนเจอร์ แค่ไหนครับ คิดว่า map มันยาก และไม่ชอบ map แบบนี้ ก็ไม่ต้องดูนะ แล้วไม่ต้องกดนะ อันนี้ไม่ได้บังคับนะ เมื่อก่อนคลิปผมจะบังคับกดใช่ไหมล่ะ แต่นี้ผมไม่บังคับ ผม reset ตัวเอง เซิร์ฟเวอร์โล่งไหม ผมจะลาคนอื่น ไอ้คลิปนี้คนดูถึง หนึ่งพันคน เดี๋ยวมาทำคลิปต่อ อี พี สองให้นะ ไม่รู้ว่า อี พี สองมันจะมีด่านใหม่นะ ไม่รู้ว่า อี พี สองมันจะมีด่านใหม่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องนั้น ผมแน่ใจแต่ มันต้องมี มันต้องมี รู้จักเดอะลอนไรไหมครับ ถ้าใครรู้จัก ไม่ใช่ดิ รู้จัก Identity Thief ไหมครับ เอิ่ม ก็อยากมาหาทำกันดูฮะ แต่ผมแนะนำไม่ให้ทำแบบผมนะ เดี๋ยวรถตกแบบนี้ฮะ แน่นอนในชีวิตจริงเนี่ย พอรถตกแบบนั้นปุ๊บพัง พอพังปุ๊บ พ่อแม่คุณจะเสียตังค์ซื้อรถ นะฮะ หรือไม่มีรถนั่นเอง ผมเกลียดแบบนี้มากเลยตรงที่ เอิ่ม ตรงรถอะไม่สามารถสปอนได้เลย ใช่ไหม มีที่สปอนสี่อัน แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์สมมติเซิร์ฟเวอร์ผมมี ห้าคน แต่ว่าที่ spawn มีสี่คน อันนั้นอะเหมาะกับครอบครัวสี่คน ใครเคยดูครอบครัวสี่คน ไม่ใช่ดิใครเคยดูเอิ่มโจรไหม สเต็ปโจรจะคล้ายๆแบบนี้นะ สเต็ปโจรนะคะ เดี๋ยวผมทำคลิปอดัมตับเป็ดใน Brookhaven ให้ดู นะ ว่าผมเก่งแค่ไหน ฝีมืออดัมตับเป็ดจะโดนแบนกี่หลัง นะฮะ ถ้าเขาสายตาดีเนี่ย เขาน่ะน่าจะมองหาเราได้นะ ถ้าผมก็ว่าก่อนนะผมน่าจะเคยเป็นอดัมตับเป็ดแล้ว โดนแบนหลายหลังมากๆนะฮะ ไม่เชื่อ เอิมลองถามเจ้าของแบบ Brookhaven ดิ เออ เขาจะมาประเทศไทยได้ไง เขาอยู่ประเทศอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ อันนี้สองเปล่า ขับหรืออะไร เอามาเพื่อไม่มีอะไรเลย มาเป็นภรรยาดิบ๊ายบาย เอ้า ผมจะบ๊ายบายทำไมอ่ะ เมื่อคลิปยังไม่จบ ออกมา ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งพันเมตรผมจะ ถึงถ้าคลิปนี้ทำได้แค่ห้าพันเมตรผมจะทำต่อ อี พี สองนะฮะแต่ ที่อยากทำ ผมออกได้หลายทางก็สบาย ผมก็รู้ว่ามีสองทางนะ ไม่ใช่ มีสามทางนี่เอง เรดาร์ ก็แลโบ เอ่อ Cybertruck อันนี้ชื่อจริงของเทสลา ไม่ ไม่เชื่อลองไปถามคนที่อยู่ ยู เอส เอ ดิ ใครเคยดู เอส ที ดี บ้างครับ เอิมจะเจอแฮชใช่ไหม พอแฮชน่ะ อันนี้ใช่ไหม แล้วน่ะเขาน่ะ ก็ทำคลิป รถ Cybertruck ที่ประเทศ ยู เอส เอ อะครับ แล้วเขาก็ลืมสำเนียงไว้แล้วอะแฮชอะ ประเด็นคือเออสะพานนี่แหละเราจะ ว่าสะพานมันไม่ใช่เรื่อง แต่ว่า เออตรงนั้นน่ะสะพานซ้ายใช่ไหมตรงนู้นน่ะนู้นไปเลย ยาวไปเลย น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาออนทัวร์กันเฉยๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวผมขอไปถ่ายนั้นเพื่อถ่ายรูปรถมาให้ดูมามา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป เอ้า ถ่ายรูปอีกทีนะ วันนี้ผมมีสปอนตัว ไม่มีรถแต่เรานั่งขับรถ ตอนนี้หายากมากเลยนะแค่เพียงเข้าแมปหารถฟรี เขียนว่ากดล็อกนี่คืออะไรไม่รู้อะไม่รู้ว่าผมเคยเล่นยังอะ ไม่รู้เรื่องนั้น ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปได้เลย ขอลองไปตรงนั้นหน่อยนะ <coughs> ว่ามีอะไรบ้าง ในทางจะสามารถที่โกงได้ เราจะไปลูกเรือใหญ่ ชายหาดบ๊ายบาย